بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين นอนาที59แล้ว Ke-10 พี่น้อง นี่คำ อะไรล่ะนะอบรม คำเขาเรียกว่าข้อคิดนะที่ท่าน กะบุญอะฮบาดนะได้ บันทึกเอาไว้ ถึงทั้งหมดมีอยู่12กะลิมะห์นะคือ12เรื่อง นะเพื่อเป็นข้อคิดอันนี้เรื่องที่10นะเรื่องที่10แหละ Berkata Allah Ta'ala Allah กล่าวว่าเฮอาโนอาดัมโอโลกล้านตัวดำทั้งหลาย Aku jadikan di kau daripada nutfah นอฉันได้สร้างพวกท่านทั้งหลายมาจากนุตฟะก็เรียกจากอสุจิ พออัลลอฮ์สร้างแล้วพี่น้องมาโกติยาโดอากูติงานกันอากันริสกีมู อัลลอฮ์ว่าฉันไม่เคยละทิ้งไม่เคยเพ้อเร่อจากเรื่องริสกีของพวกท่านเลย เรื่องริสกีนี้อากูดูลูกันดีโยคือปะโดปรุดมูอัลลอฮ์ว่าเกให้เป็นเรื่องเรกๆและไม่ให้ความว่าเกี่ยวเรื่องภาคทองนี้ ก็ให้ได้รับเกพวกเรา นะเนี่ย แสดงว่าหรือพี่น้องแสดงว่าที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเรามาเรื่องริสกีอัลลอฮ์ประกัน ริสกีได้ละเราประกันละโนริสกีมัดดมูลที่ว่านี่เลย ว่ามามิงดาบะติงฟินอัรดิอิลลาอัลลอฮิริสกูฮาที่ว่าทุกสรรพสิ่งนาพื้นแผ่นดินอัลลอฮ์ว่า ริสกีนี่เคประกันไว้หมด ถ้าว่าหมดริสกีล่ะพี่น้องข้าตายลงเลยมนุษย์เราเนี่ย นะไม่เล่ตัวหลดที่ฮิต บางคนหลดทีเดียวเลยนะกินได้เป็นช้ำช้ำโค้มโค้มเนี่ยถึงเวลาแกเอาลบบลุบเดียวอันเขาเรียกหลดทีเดียว แต่ภาษาที่หลดที่ฮิตล่ะพี่น้องนะตั้งแต่ช่องชามเลื่อนหนึ่งชามนะจากหนึ่งชามเลือครึ่งชามนะจากข้าวช่วยเป็นข้าวเปียกจากข้าวเปียกเป็นนุ่ม จากนุ่มเลี้ยวเลือที่น้ำใช่ไหมหลดมาเรื่อย น้ำเป็นแก้วหาเลือน้ำที่ตบเลยเพิ่นยศนาย พอเม็ดริดกีพอหมดริดกีปั๊บกันนั่นเลย จบแต่ถ้ามีลมหายใจอยู่เลย ได้ริดกีเนี่ยได้กินเนี่ย ทราบผมเคยลาแล้วนะไอ้อะไรล่ะนิทานในหนังสือมินฮาที่ว่านั้น คนนั้นมันตดลงที่ว่านี้ว่ามามิงดาบะตินฟินอารดีอิลลาอัลลอฮิริสกุฮาจริงไหมที่มันจริงอะไรแค่เชื่อแต่ตดสอบความอยากกิน อัลลอฮ์ให้กินพลือที่ว่านี้ นู้ว่าไปน้องนี้ไปอยู่ในถ้ำในเขาในควนเนาะ ที่ว่านั่นเลย เลือไปอยู่ในเขานั้นมาม่าหรือข้าวสารเลยอาหารไม่พาเลยพี่น้องไปนอนในถ้ำนี่นอนเล่ที่ วาริขีมันมาพลือนี่อัลลอฮ์ประกันพลือ ไม่เคยสักคนหนึ่งในควร ห้ามไม่เคยสักคน เลือไปนอนในถ้ำพี่น้องทะเลที่นาริกีที่ทวนว่ามันมาพลือนี่ไม่ยอมห้วยนี่พี่น้อง กะเมื่อตะวันไม่ให้ตายล่ะ ให้มีชีวิตล่ะกะตักดีให้คนค้าขายโบกลุ่มหนึ่งเดินทางผ่านมา ทั้งลมพายุทั้งฝนตกโบนั้นที่พาสินค้าคาราวานพาของกินต่างๆไม่ความว่าวิ่งหนีกันเข้าไปในถ้ำนั่นแหละไปยบฝน ในเรื่องของเรื่องไปน้องที่มันน่าเรื่องให้ได้กินนั้น พอไปยบฝนพับตัวเกนั้นอ่ะตกโกเลยมาเร็วมาเร็วว่าไม่รู้เคยนอนปิดตาเรียดเป๊ก พอปิดตาเรียดเป๊กนั้นโบนูมาถึงกับพับฮ่าว่าคนยังอยู่ในถ้ำว่า ไอ้นู่นว่าลงคลำเล่ที่ตายเหลือไม้มันยังลุ่มหายใจอยู่ไม้เอามือไปเยี่ยงเยี่ยงมุกเล่คลำเส้นเลยฮ่าเส้นหัวอยู่เลยวะ เนี่ย ฮ่าโบนี่ว่าทำพลือละกันนั่นนี่คนนี้มันเพลียไม่ได้กินนะว่าอาจารย์ปนเลยพออีปนลาไปน้องชายคนนั้นกัดฟันไว้เข่งเป๊กเนี่ยนะ กัดฟันเวลาดูทะเลมันมาพลือที่ขี่ กัดฟันไว้เข่งเป๊กบูนี่ก็งัดเลยพี่น้อง งัดปากไม่ความว่าโกรกน้ำโกรกอาหารเข้าไป พอบูนี่โครกน้ำโครกอาหารเข้าไปพี่น้องชายคนนั้นยกขึ้นนั่งละเกหัวทันทีที่นั่น เลยนะ จ้าบนูไม่ถือไป <laughs> บนูว่าเลยพันพลือชั้นพรำกันเกเสร็จนะต้นยกขึ้นเลยถึงหนังหัวอยู่ แกว่านี่แหละที่อัลลอฮ์ประกันว่ามามิงดาบะตินฟิลอารดิอิลลาอัลลอฮิริสกุฮาที่ว่านี่จริงแกว่านี่จริงจริงเลือแต่จริง <coughs> นะจริงเลือแต่จริงพี่น้องนี่ขนาดว่าแกไม่ทำอะไรเลวนั่นนะเลยไปยบเลวนั้น ถ้าเมื่ออัลลอฮ์ขีดตังเอาไว้เขียนตังเอาไว้กำหนดตังเอาไว้นี่ก็ได้รับเกเรา เนี่ย เราไม่ปักตรวจสอบเลยพี่น้องนะเผื่อก็ตรวจสอบมากองเหลววัวอยู่ก่อน แต่กะเราไม่รู้ว่าริกีไหนเป็นของเราพนันเลย เลยเรากะอุโซอิกติยาตเลย อีไม่รู้นุ่มคลอกนี่ริกีชานมาให้นี่ห้ากะอุโซน้อยๆเลยไปขวาไปห้าเลยห้าถ้าชายก็แสดงว่านั้นคือริกีเรานี่เขาเรียกอุโซอิกติยาตเนาะ Kesebelah ที่ 11 berkata Allah Ta'ala hi anak Adam อัลลอฮ์กล่าวว่าโอ้ลูกหลานตัวอาดัมเอ้ยว่า Jika engkau redokan ถ้าหากท่านพึงพอใจ Dengan barang yang telah aku bagikan bagimu itu หากท่านพอใจในสิ่งที่ฉันได้แบ่งให้กับพวกท่านเนี่ย พอใจนั่นพี่น้อง ทำงานทำการมาแล้วปล้ำมาแล้วได้เท่าใดวันนี้200อัลฮัมดุลิลละห์300อัลฮัมดุลิลละห์ว่าไป พอใจถึงการพอใจนี้นี่แสดงว่าถ้าเราไปทำเพิ่มนั้นพี่น้อง ข้าไม่ใช่เปลกอะไรไม่ใช่การไปทำเพิ่มนั้นเป็นการบ่งชี้ว่าไม่พอใจไม่ใช่ ในหัวใจด้วย นะได้มาเท่าใด นะแสดงว่านั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาแบ่งให้กับเรา นะไม่ใช่ว่าพวกคนตกใส่เทศชาติ กัดใจอยู่ไล่วัน ปล้ำตั้งแต่ว่ารุงนู้นไปน้องไม่ความว่าโดเหล็กที่11โดไม่ความว่า พอเสร็จเร็วไม่ความว่าบรูเดียว ได้เท่าไหร่ละจาก600เลือด150ป่ะนี้ นะในใจพี่น้องถามว่าปันผือในใจดูซึกผือ เครื่องไม้โคตรไม้เครื่องไม้เศร้าว่ามัน ไม่ค่อยพอใจไหมเนี่ย เราก็ต้องพอใจ อัลลอฮ์ว่าถ้าท่านเรโดนั้นนาชโยอากูเปิดซาโกกันฮาตีมูดานบาดานหมู อัลลอฮ์ว่าเนโนนเกจะให้มรดก ให้การเพิ่มผู้นายเกหัวใจของเราและร่างกายของเรา นะเพราะเรโดนั้นก็คือถ้ากับเรา ยอมรับทั้งหมดทั้งมวลที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับเรานะอัลลอฮ์แกก็เพิ่มผู้นาย Dan jika tiada engkau redakan dengan barang yang telah aku bagikan bagimu แต่ถ้าหากว่าท่านไม่พอใจล่ะ จิตใจไม่มีความพอนี่พี่น้อง ไม่เรโดในสิ่งที่ตนได้รับเนี่ย Nescaya aku keraskan atasmu dunya อัลลอฮ์ว่าแน่นอนฉันจะให้ดุนยาโลกดุนยานั้น เป็นสิ่งที่มาบังคับเกิดขึ้นบนตัวท่านเลขไม่ปล่อย ให้โง่อังเกาตุนตุดกันดีโยจนกระทั่งทานจะต้องไขว่คว้าหาอยู่กับดุนยาตลอด ไม่พอ นี่เราโครงพี่น้องทำดุลิลละนะ พอขึ้นมา40 50 60นี่มีความพอในหัวใจนี่สโล แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องนะแต่เราไปเล่ถ้า60-70ก็หัวใจของไม่เรโดไม่พอนั่นยังหยิกดุนยาอยู่อย่างมากมายเลย เพราะว่าไม่พอพนานั้น seperti engkau tuntut akan binatang yang liar di dalam hutan อัลลอฮ์ว่าเหมือนกับที่ท่านหยิกสัตว์เถื่อนสัตว์เฮในป่านั่นเลย หยิกหมูจงก็ไปน้องหยิก กวางว่าไป พอทำทาอีถึงหามันโดดทำทาจีถึงหามันกระโดดไปนั่นเลย แสดงว่าหยิกอยู่พันนั้นพี่น้องนั่นแหละถ้าหากว่าเราไม่เรโดในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้นี้ ก็ถ้าเขาว่าหยิกดุนเนียอยู่พันนั้นเลย หยิกดุนยาอยู่พันนั้นเลย ถ้าพอสรุปนะ ก็บนนี้อัลลอฮ์ให้อยู่ได้บายดีได้มายังทำดุลิลละพี่น้องได้เลยเนาะ ก็พอสรุปได้ปั๊บ ก็มันสบาย Maka demi kemuliaanku dan kebesaranku Allah wa ko saban to fam pasut fam ยิ่งใหญ่ของฉัน Tiada engkau perolehkan dia ทานไม่ได้รับดอก ดุนยาที่ว่า เราหาอยู่นี่พี่น้อง มาเล่นกันยกเว้นที่ได้นั้น barang yang telah aku takdirkan bagimu ได้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ว่าฉันได้กำหนดให้แก่พวกท่าน นะแต่ไม่ใช่ว่าโนนยังไม่ตัดเลยนะทำไปเลยโนอาชีพอะไรก็ดี แต่ในใจนั้นยังอยู่เลยว่าตามใจยังเท่าใดและก็ได้เท่าที่อัลลอฮ์กำหนด ถ้าอาดัดละพี่น้องอาดัดนะถ้าเราตัดหมากไล่ต้นก็น้ำยางมันก็เพิ่มเลย ก็ตัดฮิตหนึ่งหามันก็ได้ฮิตหนึ่งไอ้นี่คืออาดัด แต่ในใจทั้งหมดทั้งมวลพอมาสรุป ได้เท่าที่อัลลอฮ์ กำหนดให้ เนี่ย Padahal engkau itu dicelakan di dalam segala manusia ขณะเดียวกันพี่น้องทานอยู่ในสภาพทุกข์ตำหนิในท่ามกลางบรรดาผู้มนุษย์ทั้งหลาย ตรงนี้พี่น้องนะถ้าฟังเล่ๆระวังคงในใจกับการกระทำภายนอกนั้น บางคนนี่ว่า พอเห็นเพื่อนทำหมาก ตัดยางมั่งมันปลูกปักมั่งมันทำงานนูมั่งเอ๊ะนะไม่พอที่คนนั้น เนี่ย ไอ้บัวที่ทำฮิตนึงไม่ฟังอะไรก็ถึงนอนไอ้นี่บัวเพียงพอเลยว่ะ ไม่ใช่วัดที่การกระทำนะพี่น้องวัดที่หัวใจดิ บางที่คนที่ว่ายังอยู่ช่องรายนี่พี่น้องเตในใจพุงคลักคลักต้องการอีกวันไม่ตั้งดุนเนียอยู่นี่อันนี้ก็ไม่พอ แต่บัวยังอยู่เป็นรอยรายนี่พี่น้องจัดมันก็ ในใจมันพอล่ะเท่านี้ก็ได้เลยก็มันยังอยู่เลยก็ตั้มพนันพนัน นะเพราะฉะนั้นพ่อไม่พ่อก็คืออยู่ที่ หัวใจเป็นที่ตั้ง เนาะ ถึงไอ้ทำก็ทำไปเลยเนาะนายข้างโนเคยค่ายปักค่ายปลาเคยทำมาหากินอะไรหาก็ทำไป แต่ก็อย่างเดียวว่านะเรื่องมายังพี่น้องนะถึงเวลาเราขามายังหาบวชนะเราก็บวชนะไปตามวิธีนั่นแหละนะไปตามวิธี นะไม่ใช่พอเดินบวชเลยก็หานี่ผมก็ยังคิดนักอยู่ว่าเดินบวชนี่ที่ทำหรือ เดี๋ยวก็ฟังเรื่องบวชนะสัปดาห์ถัดไปด้วยนะเพราะบางทีเราขายขนมเราขายชาเย็น เดือนบวชก็เราขายกันแล้วตีสองตีสามโบไม่บวชนี่มันซื้อไปน้องก็ไปซื้อมันปล่อยกินก็กัน เราก็ไม่ขายนี่อี เล่หน้าคนตนจันไม่ขายนี่จานขายคนนี้นี่ก็ทำยากเนาะ ถึงเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่บวชมาซื้อของกินของเรานี่ นะถ้าเราขายให้กับเขาถ้ากับเราสนับสนุนด้วย เราก็พลอยบาปเนี่ย ถึงทำผือที่นะ บางคนว่าจานปิดร้านเลยเดินบวชไม่ขายเลย ฮะบางคนว่าจานก็ปิดปนันเอาเลยกินเหล้านะก็ต้องขาย เนี่ยมันเป็นโจทย์หนึ่งที่ว่าเกิดขึ้นในอยู่ในสังคมบ้านเรา มันขายถ้าเราขายของที่ว่า ขายโมขายถาขายอะไรไม่ไรเลยเดินบวชนะเนาะวัวหอมวัวเทียมริบปีนะ อันนั้นพอคืนไม่ผือแต่นี่ไอติ๋มนี่พี่น้อง ชาเย็นนี่ เสื้อเล็กที่สองเอ๊ะนี่นะว่ามันพาไปกินต่อคืนนะว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยพี่น้อง ปัตตามันสื่อของเราไม่ตั้งในสตาร์ทรถเครื่องมันดูดเสร็จแล้วชาเย็นนั้น ถึงถ้าเราขายให้กับเขาหรือเราให้ให้กับเขา ถ้ากับเราพลอยบาปกับเขา ซึ่งเนี่ยยังนั่งนึกอยู่ว่าอีจีโบกพี่น้องหรือที่ ทางออกมันก็มีนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเรียบผ่านนวลนวลนักเร่งชั่วกลัวบ่เราอย่างอีพลัดหรอก กับผ่านปูนเค้งนักเร่งพี่น้องว่าไปไม่รอด นะเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ก็ไว้ นะสัปดาห์ถัดไปนู่นก็ค่อย เอาเรื่องบวชมาอ่านทบทวนกันบ้างเนาะ วัลลอฮุอะลัม เนาะคือซาบลันคือดูบละนะสุมมะกอละวัลลอฮุอะลัม ซุบฮานัลลอฮ์ยามดีซุบฮานัลลอฮ์ อย่างไรกันขอโดบวชเลยเนาะ นะพรุ่งนี้นะข้าพเจ้าถือบวชสุนัตรายาพร้อมกับโกโดรอมฎอน หรือว่าพรุ่งนี้ข้าพเจ้าถือบวชโกโดรอมฎอนพร้อมกับสุนัตรายาบอะไรปะเนี่ยนะพนวกบวกกันได้ นะทางโกโดเสโตเร็วนั่นแหละ ถึงถ้าว่าพอครบรอมฎอนนี้ปั๊บนี่เราโกโดไม่หมดที่ เสียสารมั้งงั้น สารขับรับ เนาะเลี้ยงถึงสารขับปรับสักอีดพี่น้อง เอาสมมติว่าเราคาดอยู่โมหนึ่ง บ้านเราเรียก1โมเลยเนาะขาด1วันนั้น1โมปะเนี่ย เสร็จแล้วโมหนึ่งนี่ขาดเลยปี40โด50ไม่ก็โด60ไม่ก็โด66 26ปีแหละสมมติว่าโมหนึ่งนี่ไม่ก็โดที่นี่ ผ่านมา26ปีนี่ พอครบรอมฎอนต่อรื้อนี่ครบ26ปีพอดีนี่ค่าแสงวัน1โมนี่จะต้องจ่ายค่าปรับ26ลิตร ถ้าไม่เคยเสียค่าปรับมาที่นั้นแต่ละปีนั้น โมหนึ่งนั้นต่อลิตรหนึ่งต่อ1ปี แต่10โมก็10ลิตรต่อ1ปี20ปีก็คูณกันไปพะนั้นเลย อันนี้ค่าปรับต่างหากก็เรียกปรับค่าลาชาไม่โกโด ทั้งที่เราสามารถโกโดได้วันนั้นแหละ แต่ถ้าเป็นโรคอยู่ตลอดโกโดไม่ได้นะมันเจ็บตรงนั้นมันป่วยตรงนี้ก็ไม่ว่าเลยก็ขาไฟ แต่นี่สามารถโกโดได้ที่เราที่ว่านั่นเลย ยุ่งกันเนาะ ไม่ได้โกโด ถึงแล้วซ่านนี้เวลาเสียค่าปรับพี่น้อง <coughs> ก็เรียกซ่านฟิดายะนี่ต้องจ่ายเกปาเกตมิสกินเท่านั้น ปาเกตมิสกินนั่น จ่ายซาบิลิลละไม่ได้คนเดินทางไม่ได้คนติดดีไม่ได้มุอัลลัฟไม่ได้ไม่เหมือนซะกัตเลยเนาะซะกัตเนี่ยให้ได้ทาง7-8จำพวก แต่ซ่านนี้เฉพาะปาเกตมิสกิน เนี่ย กับพี่น้องเช็คเลย ว่าปีนั้นนั้นเท่าใดปีนี้เท่าใด นี่ก็ต้องจ่ายด้วย กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนาฟานาบิอุลูมิฮิฟิดดารัยนีอามิน นี่ถึงมายัง นาที79ของเยาฮารุนมะฮูบเนาะ Dan pada setengah riwayat ในบางริวายัตพี่น้องในบางหะดีษบอกว่า Ada baginya ได้รับแก่เคยละ orang yang menyapukan kepala anak yatim คนที่ลูบหัวเด็กยาติมนี้ Dengan tiap-tiap seorang rambut ทุกเส้นผมยัง lalu tangan atasnya ที่เขาลูบมือผ่านบนหัวเด็กนี้ เด็กยังผมกี่เส้นไม่ว่าแต่ละเส้นนั้นซาปูโลคือบาจีกัน10ความดี10พุลบุญ เนี่ย ลูบพือเลยว่าเด็กยาติมนี่ลูบ ตั้งแต่ถ่ายถ้วยเลยนะ ขึ้นมา หน้าผากนั่นแหละเนาะ แต่เด็กปกติก็ จากหน้าผาก ลบไปถ่ายถ้วยไปข้างหลัง นี่ลูบไม่เหมือนกัน เอาว่ากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่เราเรียนกันมาในเรื่องอะไรล่ะพี่น้องนี่อ่านกันมา เรื่องละหมาดมึงเศร้าวะ เนาะ คุณค่าของละหมาดแต่ว่าไปยาวไปถึงเด็กยาติมไปซะแล้วเนาะ เอาลบมาที่คุณมันทานบีว่าศ็อลลูกามารอไอตุมูนีอุศ็อลลี อันเด็ดนี้ จำแล้วพี่น้องถ้ามุศ็อลลีเอ่ยในอะไรก็ยัง อะไรศ็อลลูละดานสัปดาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีว่าศ็อลลูสมัยังอุลิมูพวกท่านทั้งหลายจงละหมาด Seperti barang yang kamu lihat akan daku semayang สมัยในที่ท่านเห็นฉันละหมาดพันพือกะให้ละหมาดพนัน นะ รอไอตุมูนีนี่คือถ้าเป็นซอบัตก็เรียกรุยะบาซอริยะและเห็นตาวัวซอบัตเห็น แต่พวกเรานี่กามาอาลิมตุมูนีอุซอลลีก็เรียกรุยะอินมียะ โรนบีว่าอีมายังมายังนี่มายังให้เหมือนฉันทำนี่แหละที่เหมือนโบสูเห็นฉันทำบันพือนบีว่าให้โบสูทำปนัน ตกลงซอบัตนั่นที่เห็นพี่น้องเอามาบอกว่านบีทำพันนันพันนันพันนัน จนกระทั่งมาถึงเรานี่มีอยู่สี่มัซฮับชาฟีอีมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลี เลยนะ ไม่เหมือนกันเลยไหม แต่ทางเซนี่โทกทางเพศนะพี่น้องโทกตามสุนนะห์นบีทางเพศนั่นเลย เช่นเหมือนของมัซฮับอื่นๆนี่น่าจะเป็นของอานาฟีแล้วมั้ง เห็นละเราไปมากะฟบหมากโบนั้น เวลาสุยุดพี่น้องไปลองแล่ตีนอยู่ปะนี่ ตีนก็ไม่ปัก เนี่ย ตีนราราอยู่เพ่เลย <laughs> เราไปพบของแต่เราไปถึงนู้นก็ต้องสั่งกอใบนะเอ้นี่นามัซฮับนั่นแหละนูนามัซฮับโน แต่ถ้าชาวฟีอีไม่ใช่นี่ก็ไปตีนพันนี่นี่สุยุดนี่ แต่ถ้าผู้มันมา ตีนอยู่ปะเนี่ย เพราะบางที่อะไรมัซฮับเขานี่คือไม่ได้ว่างเงินเคย ชารัต เขาหน้าภาคดอก เนี่ยต้องไอ้ปัก แต่มัซฮับชาฟีอีเราตามทัศนะมุตะมัดนั่นพี่น้องก็คืออังกอโตตุยุตั้งเจ็ดนั่นเลยหน้าตีนก็ต้องปักด้วย นะ ตรงในของตีนนี่ ต้องปัก ถึงเสร็จแล้วเวลาที่ว่ายืนก็คือหนึ่งคืบ นะตีนนั่นเนาะ หนึ่งคืบถึงเวลาสุยุดลาวล่ะกะหนึ่งคืบ นะไม่ใช่พอสุยุดปั๊บนะเราตีนมาชนเคไว้เสียวันนี้ไม่ใช่ บางคนสุยุด นะยืนดีๆนั่นเลยเนาะนะพอเวลาสุยุดขยับตีนมาชิดกัน เนี่ยไม่รู้ชิดด้วยความ อะไรก็เรียกว่า ความเคยชิน อันนี้แต่พวกเราสมาชิดด้วยความเคยชินแต่บางคนก็อาจจะชิดด้วยหลักการ เขาว่าไปลาได้ด้วยหลักการ พอซีตีไอชาขวาโตกตีนนบีทั้งสองเห็นว่ามันอยู่ชิดกันอันนั้นภาษาหลักการ เนาะแต่ว่าเอาถ้าเนาะหลักการไม่หลักการพี่น้อง ในมัซฮับชาฟีอีเรานี้ก็คือ สุนัตเนาะให้ห่างกันหนึ่งคืบนี่แหละตอนยืนเลยกับตอน สุยุด ตอนรองโกตอนสุยุดอะไรก็คือห่างกันหนึ่งคืบเหมือนเดิม เอาเวลาขึ้นซากจากสุยุดลาพี่น้องกระเท้าพันนี้เลย เนี่ยตีย้ำเปงเท้าขึ้นลาวนะย้ำมันเนี่ยคน เนาะ เวลาขึ้นจากสุยุดนะเวลาขึ้น จากสุยุดนั่นเนาะขึ้นมายืนตรงเลยปะเนี่ยไม่ความว่า เท้าพันนี้น่าเลยก็ขึ้น แต่ของมัซฮับอื่นพี่น้องของมุตามัดก็เท้าพันนี้ของอนาฟีอะไรนี่ ไปเลยบางคนตรงนี้นี่เฮียน นี่ ชาติที่เขาเท้าละหมาดเค้งตรงนี้เฮียนเลย เนี่ย ก็เท้าพันเนี่ย นะแต่มัซฮับชาฟีเรานั้นฮะดีษที่ว่าเท้าพันนี้นี่เป็นฮะดีษดอเอฟมัซฮับชาฟีก็ไม่เอา มัซฮับชาฟีเอาก็คือเนี่ยพันนี้แหละพี่น้อง ปกติ แต่ไม่ใช่ว่าเท้าพันนี้เหลือมายังไม่โซไม่ใช่โซนั่นแหละนะแต่มันก็เรื่องผลบุญสุนัตอะไรต่างๆมันก็ ตกตัดปนั้นแหละ ยังมังเท้าพันนั้น ถ้ายังกับเปลี่ยนวิธีแล้วพี่น้องนะเท้าพันนี้แหละเหมือนเดิมปกติ นะ ไอ้เพื่อนที่ก็ทำบางที่เขามัสยิดอื่นก็ทำไปเลยพี่น้องเป็นที่มากาไม่เนี่ยหลากหลายมากมายไม่รู้ว่า ภาษาตุมานีนะนี่ตุมานีนะของมัสยิดมัสยิดอื่นนี่เขาไม่ได้เป็นรุงกุลของละหมาด บางทีก็มายังพูดพลาดพูดพลาดปะนี่ โดยเฉพาะมายังสุนัตไม่ต้องมีตุมานีนะก็ได้ ของมัสยิดเพื่อนก็ขึ้นลงขึ้นลง แต่มัสยิดชาฟีเรานี่คือเคร่งครัดมากเนาะ วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันตะรอกัสศอลาตะมุตะอัมมิดันฟะกอดกะฟะรอญิฮารอน นี่หะดีษนี้ สัปดาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าบารังเซียโปมันนิงานกันซัมบะยังเคยขอถามละทิ้งมายัง ไม่ละหมาดพี่น้องละทิ้งการละหมาดนี้ปาโดฮานซึ่งอโยโยคณะเดียวกันเจตนา เจตนาทิ้งนั่นพี่น้องถึงแม่จะบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวฉันคอยลบไปโกโด อย่างเหมือนกันแล้วมั้ย บ่กินการกินงานไปกันเลยพี่น้องนะที่มายังผือละนึงเราร่องพื้นไปเต่าใดเลยเราปัดไปเต่าใดเลยเราใส่จุดไปเต่าใดเลย เอ๊ะมันลำบากจานเนี่ยเดี๋ยวคอยลบไปมายังวะ ไอ้นี่ไม่ได้นั่นพี่น้องแสดงว่าเจตนาทิ้งนั่น ถึงแม่เราบอกเพื่อนถึงแม่เราบอกว่า ไม่เผื่อแล้วฉันก็ลบไปกอโดไอ้นี่ไม่ได้นั่น เขาเรียกว่าเจตนาทิ้ง ถ้าเจตนาทิ้งนี้พี่น้องอะไรนบีว่า มาก็สุงโยยาดีกูโฟรอีโย คนนั้นเป็นกาเฟรเลย อันนี้ตัวบทก่อนนะตัวบทก่อน Dan keadaannya nyata เป็นคาเฟรลานบีว่าชัดเจน นี่ถ้าฟังสำนวนหะดีษพี่น้องถ้าไม่เรียกอุลามะขยายนั้น แสดงว่าทำให้เข้าใจว่าตกศาสนาเลยไม่เยอะ ยะนี้หมายความว่ายีโกดีอิงกาดกันบาฮีวายิบโย นั่น ทิ้งมายังแล้วถ้าหากปฏิเสธว่า มายังไม่วายิบและ บนชั้นในก็ว่าไอ้นี่แหละเป็นกาเฟร แต่ถ้ายอมรับอยู่ว่าวาญิบนี่เทชานเศร้าว่าไม่สะดวกฝือเจริญนะก็ลบไปมายังว่าไอ้นี่แค่เพียงบาปใหญ่ นะไม่ถึงกันกับกูโฟตกศาสนา นะ Atau dikehendaki dengan kufur itu หรือสองจุดประสงค์ที่นบีว่าฟะกอดกาฟารอจิฮารอนนี้กาเฟรจัดเจนก็คือ เซ็กโซยังสางะ ก็คือหมายความว่าถูกลงโทษอย่างแรง เสริงเตียโดกูฟูดฮากีกีไม่ใช่กูฟูดจริงๆตกศาสนาไม่ใช่ ยี่ก็เทียโดอิงการบาฮีวาญิบโยวาญิบสมายังถ้าเขาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องวาญิบมายัง เพราะฉะนั้นขี้การปลือพี่น้องนะบอกต่อไปเลยเรื่องมายังนะสั่งโลกสั่งล้านวายนะต้องยอมรับว่าวาญิบสู้ไม่ทำไม่ทำก็ยอมรับว่าบาปได้เนาะแต่ห้ามปฏิเสธนั่น แต่ถ้าไปพูดกันว่ามายังไม่คือกับเราไม่วาญิบกับพวกเราดูวาญิบตัวยี่ดู ห้าเรียบร้อยพี่น้องไอ้นั่นตกศาสนา นะ แต่ส่วนมากนี่ก็ยอมรับมาเลยเนาะ นะแต่ว่าขี้คลานลงนะ ก็อย่างน้อยไม่เป็นคาเฟรไม่ตกศาสนานะแค่เพียงบาปใหญ่เถอะว่า เมื่อบาปใหญ่พี่น้องตอบัตเลยจะต้องโกโดนะเนี่ยตาโกโดตัวละมันยังตะระเวอยู่แล้วเนี่ยนะ โอ้แต่เดี๋ยวมั่งนี่เลย นะแต่เดี๋ยวพอตะระเวนั้นได้ทำกับเพื่อนก็มั่งเนาะ ทำตะระเวไปกันละหมาดโกโดไปกันก็ไม่พลือ คือไม้ฟาร์มว่าพอช่วงทำละหมาดตะระเวก็ห้าละหมาดตะระเวสุนัตไปแล้วช่วงว่างๆก็โกโดอันนี้ส่วนหนึ่งของอุลามะชาฟีอีว่าได้แต่ตกในกลุ่ม ส่วนน้อย นะแต่ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ได้เลยมายังสุนัตนี่ ตรงโกโดอย่างเดียวอันนี้กลุ่มส่วนใหญ่เคร่งครัดเรื่องละหมาด นะ แต่พี่น้องเสียดายจังเราไม่ได้ละหมาดตะเราะเว แต่ถ้าเจ้าตามอุลามะกลุ่มส่วนน้อยนี่เนาะ ทำละหมาดสุนัตไปมังโกโดไปมังนี่ก็ได้ นะเวลาวางเราโกโดเวลาวางเราก็มายังสุนัตควบคู่กันไป Habis dan tersebut di dalam Qurratil Uyun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam เนาะ wallahu a'lam. Subhanallah yamdi subhanallah ya nasa. นะกวันโซนานะพี่น้องนะติดมูรวยใส่แล้วเนาะแจ้งไว้ตัวเดียว กามไปจากโซก่อนนะอินชาอัลลอฮ์นะโซนู พอโซนูนั้นเดี๋ยวก็คอยเอาเรื่องบวชเนาะ ก็สรุปว่าเรื่องบวช มันมีมาก เนาะมีมากก็เลยหนังสือทั้งหมดนี้เรายก ตั้งช่วงไม่ช่วงแรกก็คืออ่านเรื่องบวชช่วงสองก็อ่านเรื่องบวชเนาะ นะบวชล้วนๆไปเลย นะแต่พี่น้องยังปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับบวชก็คอยถามกันนะเนาะ วัลลอฮุอาลัม ซุบฮานัลลอฮ์ยามดีซุบฮานัลลอฮ์ยามดี